สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามแอนฟิลด์ ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านไมเคิล โอลิเวอร์ ตอนนี้ช่อง AI วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ 3 ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 18 ประตูเสีย 7 ประตู วันนี้ทางด้านลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเพิ่งจะบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมมาแบบขาดลอย 5-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสภาพทีมล่าสุดได้ข่าวดีเมื่อโดมินิกโซโบไซพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งส่วนตัวเจ็บที่ยังไม่พร้อมใช้งานก็มีอิบราฮิมาโกนาเต้กับคอเนอร์แบรดลีย์เท่านั้นแต่โดยรวมถือว่าขุมกำลังพร้อมลุยเต็มที่เกมนี้หลุยดิอาซจะยืนหน้าเป้าล่าตาข่ายขณะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ เคอร์ติสโจนและโคดี้กักโปจะประสานงานในเกมรุกตามปกติ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 14 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 4 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 13 ประตู วันนี้ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือรูเบน อาโมริม เพิ่งจะพลาดท่าเปิดบ้านแพ้ให้กับนิวคาสเซิลมา0-2 ในลีกเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็ได้กำลังใจคืนมาบ้าง เพราะมานูเอล อูกาเต้และบรูโน่ แฟร์นันเดสพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้แล้ว อย่างไรก็ตามทีมยังคงขาดลุคชอ วิกตอร์ ลินเดเลิฟ และเมสันเมาท์ที่ยังเจ็บอยู่ทั้งหมดเกมนี้รัสมุส ฮอยลุนจะเป็นตัวความหวังในแดนหน้าโดยมีอเลฮานโดร กานาโชและบรูโน่ แฟร์นันเดสคอยสร้างเกมรุกให้ทีม 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยอลิสซงเบเกอร์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ จาเรล ควอนซา เฟอร์กิล ฟานไดค์ แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน ไรอัน กราเวนเบิร์ก อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ เคอร์ติส โจน โคดี้ กักโป หลุยส์ ดิอาซ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีม โดยอันเดร โอนาน่า มัตไทเดลิก แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ลิซานโดร มาร์ติเนส นุแซ่ มาสราอุย มานูเอล อูกาเต้ คอบบี้ เมนู ดิโอโก ดาโล บรูโน่ แฟร์นันเดส อามัด ดิยาโล รัสมุส ฮอยลุน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านลิเวอร์พูลชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 10 ประตูเสีย 4 ประตู ศึกแดงเดือดครั้งนี้ต้องบอกว่าหลายฝ่ายมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะทำได้ดีกว่าชัดเจน ทั้งฟอร์มที่กำลังร้อนแรงชนะรวด และยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำในช่วง 4 นัดหลังสุดรวมแล้ว 16 ประตูต่างกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สถานการณ์สวนทางกัน โดยสิ้นเชิงปราชัยติดต่อกัน 4 เกม ในทุกรายการและเกมรุกก็ดูจะฝืดเคือง เพราะยิงประตูไม่ได้มา 3 เกมติดอีกทั้งเกมรับยังเสียไปถึง 11 ลูกในช่วงเวลาเดียวกันด้วยความพร้อมและฟอร์มปัจจุบันบอกเลยว่าทางเจ้าบ้านมีภาษีเหนือกว่าอย่างชัดเจน เปอร์เซ็นต์ที่ลิเวอร์พูลจะชนะอยู่ที่ 65% เปอร์เซ็นต์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะอยู่ที่ 20%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยประตู 3-0 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับหวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ